ครับผู้ชมต่อไป
แอดมินไลฟ์สดให้ได้ชมก็อยากให้ได้ชมแบบสนุกกันนะคะ
เป็นรายนามผู้เล่น ของทีม ศิษย์หลวงปู่จ้อยวันนี้ใส่สีเสื้อของท่านนายกชินวัตร
บางทีการพิมพ์ไม่ดีการพิมพ์ไม่ดีมันก็เป็นการ
คุณวิลาสิทธิสะสมทรัพย์
บั่นทอนนะคะบั่นทอนกำลังใจนะคะ
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลงสนาม
รายการต่อไปมีที่ห้วยภูค่ะ
ชื่อศิษย์ปู่จ้อยวันนี้นะครับหมายเลขสองอาสาสมัครฐานพรานปิยภูมิเยี่ยมศิลกุล
วันที่ยี่สิบสามยี่สิบสี่ห้วยภูนะคะแล้ววันที่ยี่สิบห้านะคะ
ผู้เล่นหมายเลขสาม
โคศกมีไปแข่งตะกร้อที่ทาง
จ่าสิบเอก
วัดคูน่าจะใช่วัดคูนะคะแม่กลองนะคะแต่วันที่ยี่สิบห้ายังไม่แน่ใจนะคะว่าจะได้ไลฟ์สดไหมนะคะเพราะกลางวันบางทีไลฟ์ยากค่ะมันร้อนค่ะ
นพดลสิงหะ ผู้เล่นหมายเลขสี่พิทยาพลอยสโล หมายเลขห้าสิบเอกประวิตรอวยสวัสดิ์ หมายเลขหกหัวหน้าทีมครับพันจ่าอากาศเอกอุทัยวุฒิแก้วมะยม ผู้เล่นหมายเลขเจ็ดจ่าสิบเอกนพดลคงแถวทอง ผู้เล่นหมายเลขแปดสิบเอกนพคุณปัญญาแดงอ่ะวอร์ม หนึ่งนาทีครับนักกีฬาเตรียมตัว ศิษย์หลวงปู่จ้อย จะแชมป์หรือไม่แชมป์ ต้องถามสำนักงานตำรวจแห่งชาติผู้ชมจำกันดีนะ ผมก็ไม่รู้ว่าใครจะได้แชมป์นะแต่ถ้าดูแล้วมันสูสีทุกกันนะ ฝากผู้ด้วยนะครับผู้ชมสำหรับ แฟนๆตะกร้อลอดห่วงนะครับยี่สิบสาม ยี่สิบสี่วัดห้วยภูนะครับ เริ่มหนึ่งทุ่มเทศกาลงานวัด
ใจเย็นค่ะแอดใจแอดแอดแอดใจเย็นค่ะ
แล้วก็ วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้า ไปเที่ยวงานที่วัดสันเพชรไปชมตะกร้อกัน พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
แต่ไม่อยากให้ผู้ชมมาว่านักกีฬาหรืออะไรแบบนี้ค่ะ
ดำนะครับแล้วก็ศิษยานุศิษย์ ร่วมด้วยช่วยกันจัดสมโภช
มันไม่ดีอะค่ะ
และการนี้ก็วัดบางช้างเหนือผู้ชมจัดกันทั้งทีมก็ลือกันไป สามจังหวัดนะผู้ชมโดยเฉพาะอัดฉีดวันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็โกยเงินไปทั้งหมด
ขอบพระคุณมากค่ะ ปกติแอด
หนึ่งหมื่นสามพันบาท
ปกติแอดก็ไม่ใจร้อนนะคะแต่
ไม่ รวม
คือ
รางวัลสำหรับวันนี้อ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาท่านผู้ชมวันนี้
ชื่อชื่อนี้ แอดเห็นหลายทีแล้วค่ะบางทีแอดก็จะไม่อ่านนะคะอะไรที่ไม่ดีแอดก็จะไม่อ่านนะคะ
ชมคณะสุดท้ายปิดงานครับศิษย์หลวงปู่จ้อย ไล่พันแปดร้อยเศษเศษพร้อม
แต่คือแบบมาว่านักกีฬาค่ะเขามาเตะให้ชมกันสร้างความบันเทิงให้เรานะคะ
เตรียมตัว เอาละคณะสุดท้ายผู้ชม
เราก็ดูเฉยๆนะคะไม่ไม่ไม่ควรไปว่าเขา
จะปุ้มไหวไหมพันแปดเศษเศษพร้อม
อันนี้วัดบางช้างเหนือคืนสุดท้ายค่ะ
ตบมือสักครั้งครับผู้ชม
ใครอยากชมโคศกเตะตะกร้อวันที่ยี่สิบห้านะคะวัดภูนะคะ
หมดเวลา จะเป็นอีก ค่ำคืนหนึ่งครับที่ศิษย์หลวงปู่จ้อยจะมีโอกาสคว้าแชมป์ในรอบสามปีผู้ชม ผมบอกเลยนะชุดนี้ ลูกยอดเหมือนเดิม ใส่เสื้อของท่านนายกต้องแบบนี้ครับลูกยอด สองพัน บาทตบมือหน่อย อ่า เอาละของหลังยี่สิบ อดีตสบตนรงค์กุลคองครับเจ้าของทีมเจ้าของวันนี้นะ
ไล
ถ้าได้แชมป์ผ่านพันแปดเท่าไหร่เมื่อกี้
พันแปดร้อยสามสิบ
พันแปดสามสิบเอาค่าข้าวต้มไปอีกสองพันบาทบอกมือ
สวัสดีค่ะผู้ใหญ่เจี๊ยบสวัสดีนะคะ
อ่า ลูกอะไรท่านกำนันไฟเข่ามะนาวอะไรอีกบอกมา เอาละตั้ง ลูกยอดลูกละสองพันปึ๊บโหน่าดูผู้ชมวันนี้นะครับหลวงปู่จ้อยผมบอกเลย ไฟเข่ามะนาวตัดลูกละห้าร้อยบาทเหมือนเดิม โอ้สูสีผู้ชม
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
เยี่ยม
นะคะ
แม่วัดบางช้างเหนือผู้ชมจัดกันยิ่งใหญ่
ปกติแอดมินก็ไม่ไม่หัวร้อนนะคะ
วันนี้ใครไม่ดูนี่ผมบอกเลยนะตื่นเช้ามาจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องผู้ชม
ปกติแอดมินไม่หัวร้อนนะคะ
ดูครับสิบห้า
ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ
แต่กับไปหนึ่งเอาไว้เอาไว้
วันนี้ต้องขออภัยทุกท่านด้วย
วันนี้ปู่จ้อยผู้ชมจะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้
คณะสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะศิษย์ปู่จ้อยนะคะ
วัดบางช้างเหนือผู้ชม
มีน้องโอมนะคะน้องโยนะคะพี่อ๊อ
เอาละสิบห้า
น้องโอมทอบอนะคะน้องการทอบอนะคะน้องหนึ่งนะคะ
ลูกยอดลูกละสองพัน โอ้โหโยไหวไหมน้องโย พดไปไหนวะเนี่ยเออ
ยังไม่หาย
โยไว้พดไปไหนไว้ แต่ประวิตร เอาละอมตั้ง ไฟห่วงยี่สิบห้า แชมป์อย่างเดียวผมบอกไว้นะถ้าวันนี้ได้แชมป์ในสี่เสื้อในยกอบจนี่กูบอกเลยว่าพวกเองนะโชคดีที่สุดเลยล่ะวันนี้ ไหลสิบห้า ไหลในโอม ไหล ดังวี่รางวัลเพียบผู้ชม นักตะกร้อวันนี้นะโอ้โหเอ็งเตะวัดบางช้างเหนือวัดหนึ่งนะบอกตรงๆเลย
ติดตามมาด้วยค่ะคุณปีชา อ๋อ
เอ็งต้องไปเตะแชมป์ที่อื่นประมาณแปดวัด
สุพจน์บอก
ถึงจะได้เท่านี้
สุพจน์อยู่นี่
เออ เอาละตั้ง เออไฟบ่วงยี่ห้า
สุพจน์ สุพจน์มาไม่ทันแล้วค่ะสุพจน์
โยโย ไอ้พดไม่ได้ลงแต่ก็เชียร์อยู่ในไลฟ์มีส่วนแบ่งไหม อ่า
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
โยสุพจน์บอกว่าไม่แบ่งนะเชียร์อยู่ในนี้ก็ไม่แบ่ง
เอาละตั้ง โอ้โหเป็นแต้มที่น่าปวดมากพันแปดร้อยเศษ
อ๋อจะ
โอ้โห
ใช่ค่ะ
เอาละครับ
น้องเอ็มไม่ต้องการยาดม
มาแรงฟ้าอีกโอ้โหวันนี้ละเอียดชุดนี้นะครับถ้า ได้แชมป์ฟังให้ดีนะฟังให้ดีนะอ่า ท่านกำนันสาโรจน์กุลคองครับบอกถ้าได้แชมป์ สนามนี้นะมอบให้อีก อีกอีกห้าพันบาทบอกมือ
โอ้
เอาไปห้าพัน โอ้โหถ้าได้แชมป์นะ
ถ้าไล่ ถ้าไล่แต้มผ่านหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบคะแนนนะคะมีอาชีพเพิ่มอีก
อ่า เอาไว้เอาไว้แต่มีข้อแม้
ห้าพันบาท
ถ้าไม่ได้แชมป์พวกเองโดนปรับคนละสามร้อย
ลูกยอดลูกละสองพันตลอดรายการมะนาวตัดไฟเผาลูกละห้าร้อย
เองเอาไหม โอ้โห อบตนรงสองร้อย แล้วก็กำนันสาโรจน์อีกห้าพันเป็นเจ็ดพันแล้วถ้าแชมป์ ไม่รวมลูกยอดอีกลูกละสองพัน แล้วก็มะนาว ไฟเข่าลูกละห้าร้อย เบ็ดเสร็จที่ผมพูดมานี้นะต้องมีสามหมื่นขึ้น สามหมื่นขึ้น อ่าขยับ หาไว้โอมไว้ไม่แล้ววันนี้ผู้ชมดูครับ ไม่ดูครับสีเสื้อนี่จะทำให้พวกเองนี่มีพลังเลยล่ะกูบอกให้ส้มแปดนี่แหละอึ๊บค่อยๆไหล อึ๊บ เออขยับช้าไปช้าไปอย่าแย่งกันโอมอย่าแย่งกันได้ทุกคนได้ทุกคน เอาละจับปุ้มนี่ มาแล้วนักเตะโคตละอัจฉริยะข้ามคืนผู้ชมเงินหมดแต่ยศยังอยู่ผู้ชมเอาละเว้ยจับปุ้มจับปุ้มไฟบวกมืออย่าหยุดอย่าทอดผมบอกเลยขอเตือนเลยนะ ไฟบวกยี่ห้า นี่ถ้าพวกเองได้แชมป์นะคิดง่ายๆนะครับคนละ หนึ่งพัน บาทเจ็ดคน เจ็ดพัน โอ้โหนี่เขาให้เหมาะเจาะเลยนะ
เล่นยากด้วยนะคะวันนี้ลมค่อนข้างที่จะแรงนะคะคืนนี้นะคะ
เจ็ดพัน ลูกยอดลูกยอด
สำหรับคืนนี้นะคะลมค่อนข้างที่จะแรง
เอาละสิบห้า แม่ไว้อมไว้ โยมันต้องของใครของมันนะโยนะลูกยอด เตะแม่งคนละลูกพอคนละสองพัน
วันนี้นะคะ ได้รับเกียรติทั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐมนะคะ
ให้มันรู้ไปเลยครับว่าเตะวัดบางช้างเหนือได้ค่าตัวคนละ สี่พัน
คุณจิรวัฒน์สะสมทรัพย์นะคะท่านแล้วก็ท่านสสนะคะรวมถึงเจ้าอาวาสวัดบางช้างเหนือนะคะ
เอาละตั้ง ไหลกลับมาสิบห้ามาแล้ว อยู่ไม่ได้ผู้ชมผมบอกเลยนะ
มาร่วมชมกันนะคะ
ชุดนี้อยู่ไม่ได้ เอาละสิบห้าคะแนนครับไปเว้ยเริ่มดีเริ่มดีผู้ชมชัดช้าไปชัดช้าไปเยี่ยมโอ้โห ไม่แชมป์ให้มันรู้ไปไว้กันไว้ สองร้อยสี่สิบจะทิ้งจ้าเออ เอาละสิบคะแนน ทั้งนี้ทั้งนั้นนะต้องยอดสถานเดียว ลูกละสองพันโอ้โหผู้ชมเอ้ยถ้าไฟใหญ่นะโอ้จ้อยไม่เคยได้แชมป์เลยครับตั้งแต่จัดประเภทกอนะวันนี้ครับเป็น โอกาสดีที่สุดแล้วผู้ชมผมบอกเลยนะโอมเป็นโอกาสดีที่สุดแล้วน้องรัก เอาละตั้ง ไหล นักกีฬาทีมชาติหนึ่งสองสามคนผู้ชมเบอร์สามเบอร์สี่ แล้วก็นู่นเออแหมโยบอกของใครของมันมึงนี่ตะกะตะกามนะโยนะเอาก่อนเลยเออพุบ เอาละตั้ง ค่อยๆค่อยๆหมาบ่วงสิบห้าคะแนนครับหกนาทีเศษหกนาทีสองเก้าห้าผมก็ว่าสูสีผู้ชมขนาดตำรวจแข็งๆผู้ชมยังยากลายเต็มยัง
เต็มเต็ม
เอาละโยลายเต็ม เอาละสามร้อยสิบสูสีผู้ชมตอนนี้ ข้างบวกสิบห้า ชาไปหนึ่งโอ้โหไม่น่ารอดผู้ชม เอาละวะใจเย็นจับปุ้มอย่าเข้าไปเดี๋ยวเสียรูปก็ดีหมดก็ทำแผนกันอยู่ถอยออกมาถอยออกมา ไหล นี่เป็นไง ช้าไว้ช้าไว้ ไฟห่วงยี่สิบห้า แต่กับไปโอมโอ้เจ็ดคนผู้ชมช้าไว้
ใครเชียร์ดังได้แม่ห้ามเชียร์ดัง
ไหล สิบห้า ไฟห่วงมือ
แม่แม่เชียร์ดังไป
ไหล อึ๊บ เอาละช้าไว้ปู่จ้อยผู้ชมศิษย์หลวงปู่จ้อย อ่า
จิ๊บมองแม่ดีๆนะเดี๋ยวช็อก
บุรพาจารย์องค์เก่าองค์ใหม่ผู้ชมช่วยปัดเป่าให้
เดี๋ยวแม่ช็อก
ชุดนี้ได้แชมป์ทีละครับโอมเพียง ได้ไว้ได้ไว้
ไม่มีลม
ถ้าเองอยากชนะนะลูกอย่ามาทางนี้บ่อยทางคนนี้คนนี้อย่ามาบ่อยเออชัดช้าไว้ ข้างบวกสิบห้า แต่กลับไปไว้กัน สามร้อยสิบชนปล่อยดีมากจับปุ้มยืนอยู่ตรงนั้นละ
ตอนนี้สามร้อยสิบแต้มแล้วค่ะ
ยืนอยู่ตรงนั้นละเออไฟบวง ช้าไปช้าไหม โขงหลังอาจจังออก แต่กลับมา
ถ้าได้แชมป์นะคะรับไปอีก
หมาบวงสิบห้า
ห้าพัน บาทนะคะ
ถ้าได้บวกได้แชมป์นะเอาไปเจ็ดพันผมบอกเลยง่ายๆเจ็ดพัน ท่านกำนันสาโรดห้าพันโอ้โหแล้ววันนี้น่าได้ผู้ชม สิบลูกยอดลูกละสองพัน มะนาวตัดไฟเข่าลูกละห้าร้อยบาท สิบห้าคะแนนครับหมายสี่ โอ้วันนี้ไม่แน่นะผู้ชมนะคณะสุดท้ายผู้ชมลมไม่มีเลยครับไฟห่วงยี่ห้าอ่า ใครอยากให้ชุดนี้ได้แชมป์ปรบมือสักครั้งดีครับ อ่าวันนี้เขามีโอกาสนะผู้ชมเยี่ยม ไหล ดี เอาไว้จานไว้ ไฟห่วงยี่สิบห้า เอาละสิบห้าคะแนนจ่าสิบเอกนพดลคงแถวทอง ลมนิ่งผู้ชมมันเป็นใจครับสบตนรงค์ผมบอกให้
แต่แล้วครับขอบพระคุณมากค่ะ
ถ้าไม่ได้แชมป์นะ ก็ขอให้ได้ลูกยอดแบบนี้นะ ได้แต้มไปแล้วครับสองลูก
ไม่ได้
สี่พันโอ้ วันนี้บอกเลยครับศิษย์หลวงปู่จ้อยมาเพื่อฝาดทุกกระบอกผู้ชมมาเพื่อฝาดทุกกระบอกอ่า วันนี้นะเว้ย เก้านาทีผ่านสี่ร้อยยี่สิบอย่าเพิ่งตกใจกับแต้มผู้ชมเพราะว่าหนทางอีกยาวไกล อ่าขยับขยื่นของหลังยี่สิบ
แม่นับด้วยนะเดี๋ยวโกง
ดูสิว่าวันนี้จะ ไปถึงชมพูทวีปไหมว่าจานเออขยับ เอาลงมาแปดตั้ง
คะแนนตอนนี้สี่ร้อยยี่สิบค่ะ
ยังสูสีนะผู้ชมยี่สิบห้าเป็นไงครับผู้ชมนี่ต้องคนนี้ครับจับปุ้ม สอนหลามสอนหลามฟ้า ปัง เอาละช้าไหม จับปุ้มไหลยังไม่ตีแล้วจะใส่ลงไปทำเพื่อ จ้าถอดก่อนได้ไหมถอดก่อนได้ไหม อ๋อจะเอาลูกยอดโอ้โหมักมากด้วยผู้ชมโอ้โหมักมากจะเอายอดด้วย โอ้โหผู้ชมเออ เอาละช้าไว้ คนเราเนี่ยก็แปลกนะผู้ชมนะทำบุญยี่สิบบาทแต่ขอรางวัลที่หนึ่งมันก็เกินไปผู้ชมเออสี่ร้อยเจ็ดสิบ ขออีกสามไป ไหลครับมา ไอ้โอมก็รู้นะมึงอ่าใครจับ เอาระดับหน้าเท้า ทีมชาติสามคนผู้ชม เนี่ยเนี่ยเบอร์สาม เนี่ยยอด การระวังการระวัง สิบนาทีผ่านสี่ร้อยเจ็ดสิบ สี่สิบนาทีคูณสี่เจ็ดศูนย์ผู้ชมออกเท่าไหร่ครับ อ่าออกเท่าไหร่ ของหลังยี่สิบเริ่มทอดแล้วไว้โอมไว้ เอาแล้วไว้โอมไว้ แม่โอมโย เอาหน่อยไว้โยไฟไฟนี่จัดเลยดิเออไหลกันไปหนึ่ง ไหลสิบห้า ลูกยอดลูกยอด ลูกละสองพันผู้ชม เอาละของหลัง สบาย เตะไปสิบนาทียอดไปสามแล้ว เออ ช้าไว้ช้าไว้ เออค่อยๆเออใจเย็นใจเย็น ถ้ากำนันอยู่ไหนถ้ากำนันโอ้โหผู้ชม อุ๊บ สามตอนนี้สิบเอ็ดนาทีเข้าไปสามลูก
นี่ไม่มีลมเลย
โอ้โหไม่มีลมเลยครับไหลสิบห้า โอ้โหทีมสิบปูจ้อยใส่เสื้อของท่านนายกชินวัตรสะสมทรัพย์ โอ้โหผู้ชมนี่นะผู้ชมอึ๊บ เออขยับ
อยู่ดีๆลมหายไปเลย
โอ้โหอยู่ดีๆครับผู้ชม แม่เหมือนใครบนบานสันกล่าว โอ้โหแบบนี้หวานกรอบ
ไหลเต็ม
ลายเต็ม ห้าร้อยยี่สิบ
สวัสดีค่ะพี่ยาว
โอ้โห จ้าหรือว่าวันนี้จะเป็นวันของเรา อ่า ได้แต้มได้แต้ม เอาไว้จ้าบอยเออปากก็ให้ เต็มยังเต็มครั้งสุดท้าย
เต็ม
ห้าร้อยเจ็ดสิบจะทิ้งจ้า ยอดจ้า หัวจ้า เออยี่สิบห้า
น้ำเก๊กฮวยจะฮวยจาดอกใช่ไหมคะ
โอ้โห ผู้ชม ไม่แชมป์ไม่ไหวผู้ชมผมบอกเลยนะไม่แชมป์ไม่ไหวครับช้าไปโค้งยี่สิบมาแล้วลมไม้แล้ว
บอกน้องหนึ่งได้นะคะ
เออ ปัก แต่ก็ไปแปดสิบคะแนนครับโอ้โหชุดนี้ไม่แชมป์ได้ไงครับตกใจเตะยังเข้าเลยเออขยับ เอาละไฟบวงฮิโอ้โหไม่เล่นลูกอื่นเลยครับสี่ลูกร้อยสี่ลูกร้อยหนึ่งเอ้าเออ ช้าไปช้าไปโค้งเออ เอาละตั้ง ลุยช้าไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบข้างบวง เอาละข้ามครับนะ ไหล เรียบร้อยครับสิบห้าแต้ม โอ้โหผู้ชมวันนี้เอาละเว้ย
มาแล้ว
มาแล้วครับเออ เอ้ย ดีนะเข้ายอดไปสามลูกแล้ว เออ มาสิแน่จริงมาเลยลมแน่จริงมาเลยครับยิ่งท้ายิ่งหมดเออเข้าแบบแม่งลมลมนี่แหละ โอ้โหผู้ชมหกร้อยแปดสิบห้า หกร้อยแปดห้า
ห่วงเต็มนะ
โอ้โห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  โอ้โหวันนี้ครับผู้ชมใครจะไปเชื่อโดนทั้งพ่อทั้งลูกเลยครับเจ็ดพัน เออขยับกำนันห้าพันโอ้โห แล้วก็สบตนรงค์อีกสองพันเป็นเจ็ดพัน ช้าไว้ เอาละของหลังยี่สิบเชื่อผมอบตนรงค์ยี่สิบนาทีนะฝากตังได้เลยเชื่อผมเพราะเผื่อยี่สิบนาทีเตะพันแปดแล้ว เออขยับ เอาละตั้งโอ้โหถ้ายี่สิบนาทีมึงเตะพันแปดนะกูจะไปบวชโยคีวัดท่าไม้สักสามวัน เออเอาละเว้ยเออแล้วกูก็จะไปทำบุญที่บ้านกกอกกู อีกตั้งห้าวันแล้วก็กลับบ้าน เออช้าไว้ช้าไว้ค่อยๆ เอ้ย ขอหน่อยการขอหน่อยสิบคะแนนครับสิบสี่นาทีพัน เจ็ดร้อยสี่สิบห้าโอ้เป็นตัวเลขที่บอกเลยนะเหมือนท้องฟ้าเลยครับคาบลูกคาบดอกผู้ชมเรียบร้อยครับโอ้โห มันจะไปไหน ค่ำคืนนี้เราขอสร้างชื่อกันสักทีตะการเรียบร้อย
ไฟบ่วงเต็มแล้วนะ
เอาละตั้งไฟบวงเต็มอ่า เอาไว้วันนี้จัดชุดใหญ่มาให้ท่านนายกเลยผู้ชมปีกายได้บวยปีนี้ขอแชมป์ขอแชมป์เลยครับขอกันซึ่งหน้านี้นะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ ไฟบวงยี่ห้าอ่า เยี่ยมไปไว้โยไว้ ช้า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 ไฟบวงมือ โค้งยอดเข้าไปโย เออดำเงินแหวก โค้ง หายอดเลยครับ แต่จันออกไฟบวงมือแต่การระวังกัน ดีน้องอมเรียบร้อยครับอมเพียง
หัวเต็ม
กดไปสิบหัวเต็มสิบห้านาทีเศษ แปดร้อยยี่สิบห้าโอ้โหผู้ชมวันนี้ครับวันนี้ครับแต่การการเออ ลุยเลยเว้ย หมาบวงสิบห้า โอ้โหหน้าได้ผู้ชมเอาพยายามหน่อยอึ๊บ โค้งยี่สิบโค้ง อึ๊บน้ำเงินแหวกอ่ะแต่จันออกโยข้างบวงโอ้ยนี่แม่นผู้ชมหมายเลขสามสิบหลวงปู่จ้อย ใจเย็นครับใจเย็นครับ แหวกสิบห้า ดีจันออก หนึ่งได้ไว้นะ
คะแนนตอนนี้แปดร้อยแปดร้อยสี่สิบค่ะ
ประมาณสิบหกรอบ แปดร้อยสี่สิบ
ผ่านไปแล้วสิบหกนาที
โอ้หน้าคิดผู้ชมสิบห้าคะแนนครับผู้ชมได้แต้ม ลูกยอดลูกละสองพันโอ้โหไม่เอากันไงวะ ได้ไปสามลูกหยุดสนิท หมาบ่วงสิบห้าโอ้โหวัดนี้ผมบอกไว้นะผู้ชมนะวัดบางช้างเหนือเนี่ย อ่า ไม่ต้องเตะเอาที่หนึ่งหรอกครับแค่ได้ลูกยอดนี้ก็รวยแล้วผู้ชมดูสิครับ เอาละตั้งเยี่ยม ช้าไว้ช้าไว้ สวยอึ๊บ ดี เออแม่งพอลมไม่มีไม่เข้าไว้ใจอย่าวู้วามใจอย่าวู้วาม แม่ชุดนี้สิบห้าแต้มผมแนะให้นิดหนึ่งถ้าเอาจับปุ้มออกนะแชมป์เลยผู้ชม เชื่อผมไหมล่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย อ่า ช้าช้า
ให้สองร้อยมานั่ง
มันแต่งตัวมันละเกะละกะไงไม่รู้ โค้งค่อยๆเอาละตั้ง หยุดแล้วไว้ แหวบเอาลุดยงยง ลายสิบห้าไม่ถ้าหกคนมันจะตรงคู่ผู้ชม เอาละตั้ง
สองร้อย
จ่าถอยไปหน่อยได้ไหมจ่า
สองร้อย
ผมให้สองร้อยไป
ออกไปนั่ง
ออกมานั่งมา อ่ะมานั่งนี้ผมให้สองร้อย เอาไหมจ่าโอ้โหยิงด้วยยิงในศักดิ์ศรีผู้ชม หมาบวกสิบห้า
เขาวอร์มตั้งแต่เย็นแล้ว
โค้งยี่สิบโอ้โหดูครับครับ สิบคะแนน กลัวไม่ได้เล่นทางกำนันจับปุ้มแต่งตัวตั้งแต่บ่ายสองเลย เอ้ย เอาละช้าไป สวยอะไรนะครับตอนนี้อะไรเกิดผู้ชมเกิดขึ้น ไฟบวงโชกไหล